สวัสดีค่ะ FC หมอลำทุกคณะ และ FC แฟนคลับช่องฮักสตาร์พาม่วน ช่องที่มีแต่ข่าวสารสาระแวดวงคนดังทั้งฝั่งหมอลำอีสานบ้านเรา
แพรวพราวแสงทอง โพสต์ขอกำลังใจหลังถูกกลุ่มคนไม่ชอบตัวเอง ตามไประรานตามร้านที่ว่าจ้างไปแสดง แฟนคลับแห่ให้พลังใจไม่ขาดสาย กลายเป็นกระแสวิพากษ์ที่ถูกพูดถึงอย่างหนักในโลกออนไลน์ เมื่อแพรวพราวแสงทอง ศิลปินหมอลำซิ่งชื่อดัง ต้องเผชิญกับพฤติกรรมสุดงงของกลุ่มคนไม่หวังดี ที่ตามไประรานตามร้านจัดงานต่างๆ ที่ว่าจ้างเธอไปแสดง โดยมีการคอมเมนต์ตำหนิ จะไม่อุดหนุนถ้าจ้างศิลปินคนนี้มาแสดง จนทำให้หลายร้านได้รับผลกระทบ และไม่อยากจ้างทำให้เกิดความสับสนในโลกโซเชียล ล่าสุดแพรพราวแสงทองได้ออกมาโพสต์ผ่านแฟนเพจส่วนตัว เพื่อส่งสัญญาณถึงแฟนคลับ ว่าเธอยังคงยืนหยัดสู้ พร้อมขอกำลังใจให้ทีมงานทุกคนโดยระบุว่า กำลังใจให้พวกเราหน่อยนะคะ ขอบคุณร้านแสงจันทร์ ขอบคุณพี่เค สำหรับคนที่มาเม้นดราม่าไม่เป็นไรนะคะ พวกเราทำมาหากิน สร้างผลงาน ไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร สู้ค่ะทีมงานทุกคน
โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปอย่างรวดเร็ว ไม่ถึงชั่วโมง ก็มีแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์นับร้อยนับพัน เสียงส่วนใหญ่ต่างแสดงความเห็นใจต่อศิลปิน บอกว่าการทำมาหากินด้วยความสุจริต ไม่ควรถูกคุกคามเช่นนี้ หลายคนยืนยันจะสนับสนุนแพรวๆต่อไป ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น หนึ่งในคอมเมนต์ที่ถูกพูดถึงเป็นวงกว้าง คือข้อความจากแฟนคลับที่ระบุว่า เวรกรรมอีหยังน้อแพรวๆเอ๋ย ตามไปเม้นทุกเพจทุกร้านที่เขาให้งานแพรวๆหมู่เจ้าเป็นอย่างกัน ให้เพิ่นได้ทำมาหากินสาหนึ่งกำลังใจให้แสงทอง นอกจากนี้ แฟนคลับอีกหลายคนยังออกมาเรียกร้องให้สังคมมองเห็นว่า ศิลปินเองก็ทำงานเพื่อชีวิตความเป็นอยู่ของตนและทีมงานหลายชีวิต เบื้องหลังเวทีมีทั้งนักดนตรี ทีมเทคนิค และคนทำงานอีกมากมาย ที่ต้องพึ่งงานของแพรวๆเช่นกัน การตามไปรุกรานร้านที่ว่าจ้าง จึงไม่ใช่เรื่องที่สมควรเกิดขึ้น เพราะส่งผลกระทบเป็นทอดๆ
งานนี้ทำให้เห็นชัดเจนว่า แม้ดราม่าจะถาโถมเพียงใด แต่กำลังใจจากแฟนคลับยังคงเป็นพลังสำคัญ ที่ทำให้แพรวพราวเดินหน้าสร้างผลงานต่อไปอย่างมั่นคง ชื่อของแพรวพราวแสงทอง ยิ่งถูกพูดถึงในมุมบวกมากขึ้น และยังคงครองใจแฟนหมอลำทั่วประเทศไม่เปลี่ยนแปลง ท้ายที่สุดของเรื่องราวดราม่าครั้งนี้ สิ่งที่ชัดเจนที่สุด ไม่ใช่เสียงตำหนิ หรือการตามไประรานจากกลุ่มคนไม่หวังดี แต่กลับเป็นพลังของกำลังใจที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ให้กับแพรวพราวแสงทอง จนกลายเป็นเกราะป้องกันที่แข็งแรงกว่าเดิมหลายเท่า เพราะแม้จะมีพายุดราม่าถาโถมเข้ามาเรื่อยๆ แต่แพรวพราวก็ยังคงยืนหยัดด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง เธอเลือกใช้คำพูดสุภาพ สงบ และให้เกียรติทุกฝ่าย ไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรง ไม่สร้างความแตกแยก แต่เลือกสื่อสารด้วยความจริงใจของคนทำงานศิลปะ ที่เพียงต้องการหาเลี้ยงชีพ และสร้างความสุขให้ผู้ชม กำลังใจที่แฟนคลับส่งมาอย่างไม่ขาดสาย ทั้งข้อความปลอบใจ คำให้พลัง รวมถึงการออกมาชี้แจงแทนศิลปินในหลาย ๆ เพจทำให้เห็นชัดว่า ความรักของแฟนคลับนั้นหนักแน่นและมีคุณค่ามากกว่าคำดูถูกใด ๆ หลายเสียงยังบอกว่า ดราม่าครั้งนี้ยิ่งทำให้คนหันมามองแพรวพราวในมุมที่สวยงามกว่าเดิม เพราะเธอรับมืออย่างมีสติและสง่างาม ด้านทีมงานและผู้จัดหลายรายก็ยังคงยืนเคียงข้าง พร้อมยืนยันว่า แพรวพราวเป็นศิลปินที่ตั้งใจทำงานทุกงาน และสร้างความประทับใจให้กับลูกค้ามาโดยตลอด ความพยายามของกลุ่มคนที่คอยขัดขวาง จึงไม่สามารถลดทอนคุณค่าของผลงานเธอได้เลย สุดท้ายแล้ว ดราม่าครั้งนี้ไม่ได้ทำให้แพรวพราวแสงทองอ่อนแรงลง แต่กลับทำให้ชื่อของเธอ แข็งแรงขึ้นในใจแฟนคลับมากมายกว่าเดิม และยิ่งตอกย้ำว่า ไม่ว่าพายุของความเกลียดชังจะโหมกระหน่ำเพียงใด พลังแห่งความรัก ความศรัทธาจากแฟนคลับ จะเป็นแสงสว่างที่พาเธอก้าวต่อไป อย่างมั่นคงบนเส้นทางศิลปินที่เธอรักเสมอ